ใหม่เจริญปุระสร้างคฤหาสน์ 50 ล้าน สมกับที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต หลังจากฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมานานกว่า 10 ปี ในที่สุดใหม่เจริญปุระ ดารานักร้องรุ่นใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงมายาวนาน ก็ทำตามความปรารถนาในใจได้สำเร็จค่ะ เพิ่งจะสร้างบ้านหรูหลังโตเสร็จเรียบร้อย และทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปแล้ว จนทำเอาแฟนคลับและคนที่ทราบข่าวเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบเลยล่ะค่ะโดยบ้านของใหม่เจริญปุระหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้กับบ้านของคุณแม่ มีเนื้อที่กว้างขวางตัวบ้านใหญ่โต เป็นสไตล์อังกฤษฝรั่งเศสที่มีความหรูหราอลังการ แต่ก็อบอุ่นและน่าอยู่ค่ะ ดีเทลเนียบตั้งแต่ประตูรั้ว ซึ่งเธอก็เล่าว่ากว่าจะได้มาไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะดูฤกษ์แล้วไม่เหมาะกับการสร้างบ้านแนวราบ หากจะมีก็ควรจะเป็นที่พักอาศัยสูงๆ เลยต้องแก้เคล็ดและมูเตลูชุดใหญ่จนทำให้สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้จนเสร็จค่ะส่วนตัวบ้านก็มีสีขาวสวยงาม ได้กลิ่นอายตะวันตกเต็มๆ มีรูปปั้นและกระถางต้นไม้สไตล์อังกฤษประดับอยู่เพียบเลยล่ะค่ะ โดยเธอบอกว่าฝันมากว่า 10 ปีแล้ว วันนี้ฝันเป็นจริง เรียกว่าหายเหนื่อยไปเลย เป็นความภูมิใจและตื้นตัน มันดูใหญ่เพราะว่าภาพมันหลอก อย่างที่บอกก็ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิต พี่สาวทุกคนก็เอ็นดู เพราะเห็นเราทำงานมาตั้ง 30 กว่าปี คือเราเคยมีบ้านแต่ก็จะเป็นหลังเล็กๆกระทัดรัด ไม่อยากอยู่บ้านบนดิน คุณพ่อเองก็เคยเห็นใหม่อยู่แต่คอนโด ก็บอกว่าลงมาอยู่บนดินเถอะ เพราะสุดท้ายคนเราก็ต้องกลับสู่พื้นดิน เรียกว่าบ้านหลังนี้ทุ่มสุดตัวและยังคงต้องร้องเพลงกันต่อไป ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกของใหม่จริงๆ และสิ่งที่เราได้รับก็คือความรู้สึกที่เราได้อยู่ใกล้แม่ วันนี้ฝันเป็นจริงแล้วที่เหนื่อยมาทั้งหมด ทุกอย่างมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเราจริงๆ ใหม่เจริญปุระกล่าวค่ะทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ